นี่ครับคุณสีสุดท้ายแล้ว ซื้อไปเลยครับมันเหมาะกับคุณมากเลย
อืม นั่นสิอ่างั้นฉันขอสองแท่งเลยค่ะ
ได้ครับ
เออลดให้หน่อยได้ไหมคะ
งั้นอันนี้ผมแถมให้ฟรีเลยนะครับ
เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เอาเจ็ดร้อยห้าสิบก็พอครับ
นี่ค่ะ อืม
นี่ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ฮัลโหล
ไง ออกมาเจอกันหน่อยได้ไหม
คือว่า ผมกำลังยุ่งอยู่
ฉันรู้แต่ฉันไม่ได้ให้คุณมาที่ลูดิฮาน่าแค่ข้ามถนนนิดเดียวเองฉันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ
อ๋อไปเดี๋ยวนี้แหละ ฮะยี่สิบวัน
ค่ะอีกแค่ยี่สิบวันแม่จะไปเลือกเดือนธันวาคมแต่ฉันบอกว่าให้เลือกวันนี้ ฉันอยากถามว่าคุณจะใส่สีอะไรวันแต่งงานเหรอคะฉันชอบสีส้มมากที่สุดเลยอ่ะเฉดสีส้มถ้าเกิดเอามาผสมกับสีม่วงแดงหน้าคงจะสว่างใสมากคุณก็ควรจะเลือกชุดที่มีสีสีครีมดีกว่าแมทกับสีส้มมาเนอะนึกภาพออกใช่ไหมล่ะคะมันคงจะดูดีมากๆเลยถามอีกอย่างไปฮันนีมูนที่ไหนดี ถ้าถามฉันเมืองนอกดีกว่าลอนดอนปารีสหรือสวิตเซอร์แลนด์พ่อฉันจะจัดการทุกอย่างทั้งโรงแรมแล้วก็ตั๋วเครื่องบิน เออ อะไรคะ ทำไมหน้าตาคุณดูไม่ดีใจเลย
นี่พี่สะใภ้กับแม่ผมรู้เรื่องหรือยัง
โอ้โหแม่ฉันจะบอกเองแล้วค่ะส่วนเราคุยเรื่องฮันนีมูนกันดีกว่าไหม
นิมี่เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
วิเรนดา
รู้แล้วใช่ไหม
อะไร
งานแต่งจะจัดขึ้นในอีกยี่สิบวัน
ไม่นะ ทำไมฉันไม่รู้เรื่องนี้เลยล่ะ
พี่อย่ามาโกหกนะ
ทำไมพี่ต้องโกหกด้วย ไปได้ข่าวนี้มาจากไหนอะ
นิมี่มาที่ร้านเธอบอกผมหมดแล้ว
วิเรนดากับเจสซี่เป็นอะไรกันนะเนี่ย ทำไมถึงดูแปลกๆ แม่คะ
ดีจังเลยที่ลูกกลับมาแม่กำลังคอยอยู่เลยนะ
ทำไมคะมีข่าวอะไรเหรอ
ใช่เรื่องวันแต่งของวิเรนดามัน
จะจัดขึ้นในยี่สิบวัน
เออใช่สิแล้วลูกรู้ได้ยังไง
วิเรนดาบอกหนูเมื่อกี้ แม่คะเขาโกรธมากเลย
งั้นเหรอแล้วเขารู้ได้ยังไงล่ะ
นิมมี่มาบอกค่ะ เธอเพิ่งจะไปเจอเขามา แล้วแม่รู้ได้ยังไงคะ
แม่ได้รับโทรศัพท์จากแม่นิมมี่นะเธอแสดงความยินดีกับแม่แล้วบอกว่าอีกยี่สิบวันจะจัดงานแต่งแล้ว
แล้วแม่ก็เอออแม่น่าจะตอบไปว่างานแต่งมันกระชั้นเกินไปนะคะ
ใช่เจสซี่แม่บอกเธอแล้วแต่เธอบอกมาว่าพวกการเตรียมงานทุกอย่างคือทางบ้านเธอจะเป็นคนจัดการเองตามธรรมเนียมของบ้านเจ้าสาวแล้วจะให้แม่บอกเธอว่ายังไงบอกมาสิจะให้แม่พูดยังไง
โถแม่คะก็บอกไปสิคะว่าขอคุยกับลูกชายก่อนน่ะ
แม่ก็บอกเธอแล้วเหมือนกันแต่แม่น่ะเถียงไม่ทันเธอเลยนะจ๊ะ เธอพูดมาว่าถ้าวิเรนดาแต่งงานเร็วเท่าไหร่นาเรนดาจะได้รีบกลับ อีกอย่างเขาคุยไว้แล้วด้วยว่านาเรนดาจะได้กลับตั้งสองเดือนน่ะ เจสซี่ พวกเราจะทำยังไงวิเรนดาถึงจะยอมแต่งงานโดยเร็วช่วยแม่คิดหน่อยสิ
แต่แม่คะ ถ้าวิเรนดาไม่อยากแต่งแล้วคะ
ทำไมนายจะต้องหงุดหงิดขนาดนั้นด้วยแค่กำหนดวันแต่งงาน นายจะเดือดร้อนทำไมอ่ะ
แต่มันเกี่ยวข้องกับฉันนะ
เฮ้ย
ฉันอุตส่าห์ไม่ปฏิเสธ แต่ก็ควรรอเวลาอีกสักสี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนเหรอ
เขาไม่รับสาย
ไม่รับเหรอ
นายจะต้องรอไปอีกสี่ห้าเดือนทำไมกันบอกสินายมีอะไรระหว่างนั้นถึงแต่งไม่ได้อะ
มันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันก็ต้องใช้เวลาตัดสินใจหรือเปล่าล่ะ
พูดอีกก็ถูกอีก
ใช่แล้ว ถ้าเกิดนายแต่งงานทั้งที่ไม่คุ้น นายจะลำบากใจเวลาอยู่กับพวกเขานะบอกให้นะ
นายต้องเลือกแล้วทำให้ทุกคนรู้ไปเลยว่านายตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำนะ
ไม่เอาน่าอย่าไปสอนให้เขาคิดอะไรแบบนั้นสิ
เอา
เอ๊ะยังไงอ่ะ
เอางี้นะ
โถ
ลองคุยกันแล้วก็หยุดงานแต่งงานเอาไว้ก่อนให้เขาเลื่อนออกไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลองดูก่อนนะ
อืม
คิดยังไง ถึงได้รีบไปบอกวิเรนดาเรื่องงานแต่งงานนะฮะ เธอนี่มันเหลือเชื่อจริงๆเลยพี่สะใภ้โทรไปบอกพวกเขาแล้วนี่นาให้เขาคุยกันเอง เกินไปนะเขาต้องไม่ชอบแน่ๆที่เธอเอาข่าวนี้ไปบอกเขาถึงที่นะ
อาหยุดบ่นเถอะค่ะ เรื่องเล็กนิดเดียวทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่กันด้วยนะคะ
ไม่นะไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่เข้าใจสถานการณ์อีกเหรอ น่าจะฉลาดกว่านี้หน่อยนะ
นี่ละฉลาดที่สุดแล้ว
ไม่ฉลาดเลยสักนิด รู้หรือเปล่าน่าเกลียดแค่ไหนหน้าไม่อายด้วยเขาโทรมาหาบ้างหรือยัง ข้อความมีมาบ้างหรือเปล่าไม่เลย เฮ้ยยุ่งยากไปอีกลูกอย่าเพิ่งทำอะไรอยู่เฉยๆเลย อันนี้โทรไปหาเขาเถอะ อย่างน้อยๆอ่ะนะ จะได้รู้ว่าเขาคิดยังไง
อะไรกันนักกันหนาคะเนี่ย
โทรเลยนะ
เฮ้ย
ทำไมล่ะ
มีอะไรอ่ะ
เขาปิดโทรศัพท์อะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่วิเรนดา ทำไมถึงไม่รับสายแม่ ไปอยู่ไหนมา แม่คุยกับลูกอยู่นะ ทำไมไม่ตอบว่าไปที่ไหนมา
แม่ถามนะได้ยินไหมทำไมถึงไม่ตอบล่ะ
ก็เชื่อฟังทุกอย่างแล้วไง แต่ไม่มีใครสักคนที่จะรับฟังผมบ้างเลย
อย่าเพิ่งคุยเลย พรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะวิเรนดาไปนอน เจสซี่ไปเอายามาให้แม่
ไม่ได้ค่ะแม่ เราควรคุยให้จบในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เธอไม่พอใจอะไร เรื่องวันแต่งที่ถูกกำหนดขึ้นเร็วเกินไปอย่างนั้นน่ะเหรอ
รู้แล้วจะถามทำไมรู้อยู่แก่ใจนี่
ใครเป็นคนเลือกล่ะ พี่เหรอ หรือว่าแม่ หรือว่าเธอตัดสินใจเอง เงียบทำไมตอบมาเลยสิ ใครเป็นคนมาบอกข่าวนี้ล่ะฮะ
นิมมี่ไง แม่เธอก็โทรมาที่นี่แล้วนี่ ก็บอกแล้วไงว่ายังไม่อยากแต่งงานเร็วๆนี้นะ
แต่นิมมี่เป็นคนบอกข่าวนี้กับเธอเองนะ ทำไมถึงไม่ปฏิเสธไม่บอกแล้วว่าไม่อยากแต่งอะ มันเกินไปแล้วจะตอบว่าได้หรือไม่ได้ ก็ต้องเป็นคนพูดเองสิ ไม่ใช่มาหงุดหงิดแล้วใส่อารมณ์กับคุณแม่แบบนี้ เขาบอกว่าโอเคถ้าทำให้เรามีความสุข เขาต้องการเองนะแล้วจะมาบอกว่าไม่แต่งเร็วๆนี้ก็พูดไปเลยสิงานแต่งของเธอนะ ว่าที่ภรรยาของเธอเป็นคนมาบอกเองว่าอยากแต่งงานวันไหนพวกเรารู้ข่าวนี้ทีหลังด้วยซ้ำไป
พี่สะใภ้ครับพอเถอะ พี่ไม่ควรพูดอะไรแบบนี้ ที่พี่อยากให้ผมแต่งงานเร็วๆเพราะอยากให้สามีกลับมาไวๆสินะใช่ไหม ได้ลาอยู่ตั้งสองเดือนใครๆก็มีความสุข แต่ผมกลับต้องถูกผูกมัดเพื่อที่จะแลกอะไรแบบนี้มาอย่างนั้นเหรอครับ
ก็ได้ ถ้าเธอไม่อยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตอิสระ ฮะ จ้านิมี่ โทรมาก็ดีแล้ว ว่าจะโทรไปหาอยู่พอดีเลย ก่อนอื่น คุยกับวเรนดาหน่อย เขามีอะไรอยากจะคุยด้วย อืม
เอ่อ เอ่อฮัลโหล
ไง ฉันโทรหาคุณไม่ติด ก็เลยโทรมาเบอร์พี่สะใภ้คุณว่าไงอยากพูดอะไร
เออเออ เปล่าหรอก หรือว่ามัน
เจสซี่ วิเรนดาไม่ควรคุยกับนิมี่ตอนกำลังโกรธ
พูดไปเถอะค่ะ จะได้จบปัญหาสักทีหนึ่ง แม่คะ ผ่อนคลายหน่อยเถอะ ไปนั่งก่อนดีกว่า ตรงนู้น หนูจะเอาน้ำมาให้นะคะ
นิมมี่อยากคุยกับพี่
จานิมี่
พี่เจสซี่คะ เอ่อฉันต้องขอโทษนะคะ ฉันไม่ควรรีบร้อนไปบอกวิเรนดาเอง คือเขาไม่ควรรู้จักฉัน เอ่อเรื่องข่าวนี้พี่กับแม่ควรเป็นคนบอก
ไม่เป็นไร พวกเรารู้แล้วว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ คราวหน้าอย่าทำอีกนะ แล้วก็จำเอาไว้อย่างหนึ่งด้วย เรื่องแต่งงานของเธอ อีกยี่สิบวันจะจัดงานแล้ว ทิ้งมันไปซะ นิสัยแบบเด็กๆนะ ตอนนี้เธอโตแล้ว อย่าทำตัวเป็นเด็กอีกเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแค่วิเรนดาคนเดียวก็พอ หวังว่าเธอคงจะไม่ถืออะไรนะ ที่วิเรนดาเอารูปตอนเด็กของเธอให้ฉันดูนะ เธอไม่ถือสาใช่ไหม
เออไม่ ไม่เป็นไร ฉันไม่ถือหรอก เรื่องแค่นี้เอง
ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมนะว่าเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว บ้านเราไม่เคยทำแบบนี้เลย
ค่ะพี่สะใภ้เฮ้ยนางบ้า เฮ้ย
หยุดเลยนะ อย่างหงุดหงิดไปเลย
เงียบเลยนะแม่
โอ้ย
ไปบอกพ่อเลยนะ ให้เปิดร้านขายของให้วิเรนดาในห้างใหม่ แล้วหนูจะหาทางพาเขาออกมาจากกปูทลาหลังแต่งงาน ฟังให้ดี ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างนิมมี่ซะนะ ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไป อย่าผูกใจเจ็บอะไรอีกเลย แล้วก็จำเอาไว้อย่างหนึ่งนะ อีกยี่สิบวันวิเรนดาจะแต่งงานแล้ว ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า แล้วเริ่มเตรียมงานได้แล้ว วิเรนดา ลูกโทรหาพี่เขาหน่อยสิจ๊ะ ไม่อยากให้เขาเคลียร์งานให้เสร็จก่อนที่จะมางานลูกนะจ๊ะ
เดี๋ยววิเรนดา
อะไรกัน ห้ามทำไมนะ อย่าบอกนะว่าลูกทะเลาะกับนาเรนดาเขานะ
ไม่ใช่ค่ะแม่ ไม่ใช่แบบนั้น
แล้วห้ามน้องทำไม ไม่อยากให้นาเรนดากลับมาเร็วๆเหรอ
โทษแม่คะ หนูอยากจะให้เขากลับมาจนใจจะขาดอยู่แล้วนะคะ แต่ประเด็นก็คือ ถ้าเขากลับมาตอนนี้ หนูก็จะยุ่งกับการเตรียมงานแต่ง เราคงไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าหลังงานแต่งคงจะมีเวลามากขึ้น
อืม
จะได้พักผ่อนพร้อมกันเลย จะได้ดูแลลูกชายแม่ไง
โอ้ตายจริงแม่นี่โง่จริงๆนะแม่ยังคิดไม่ถึงเลยอ่ะ <laughs> เอาล่ะหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนแล้วแม่ขอตัวก่อน เจสซี่ปิดแก๊สให้แม่ด้วย
คะ ค่ะ
ขอโทษ ขอโทษ
เจ้าตัวดีเอ้ย
ใช่แล้วจ้าคุยกันไปเมื่อวานนี้มันก็กดดันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เจสซี่ของเราจะจัดการแล้วอีกอย่างนะทางคุณเตรียมพิธีการได้เลยงานแต่งวิเรนดาใกล้เข้ามาแล้วได้ค่ะถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
คุยกับคุณน้าอยู่เหรอคะ
อ๋อใช่แม่พยายามจะตอบคำถามเธอน่ะ
ถ้าเหนื่อยก็ไปพักบ้างนะคะ
อืม
เดี๋ยวแม่ฟังหนูนะคะ
อ่ะอืม
หนูจดรายการของที่ใช้ในพิธี แม่ช่วยดูแล้วก็บอกได้ไหมคะว่าขาดอะไรอีก
คือว่าเราน่ะต้องไปขโมยของนิมมี่มาชิ้นหนึ่งแล้วเราจะเอาใส่พานคืนกลับไปให้เธอ
อืม จะจัดการให้ค่ะมีอีกไหมคะ
อ๋อ เออเราต้องใช้ของอย่างเช่นเชราแล้วก็พวกโกเพลงแล้วก็ป้ายกับเครื่องใช้
หนูจดในนี้หมดแล้ว
โอเคได้ยินมาเหมือนกันเขาบอกว่าไม่ให้ใช้ผ้าเครปมาตัดชุดหาผ้าที่ดีกว่านั้นก็แล้วกันนะ
จัดให้เลยค่ะ
<laughs> นี่ลูกจะทำคนเดียวทั้งหมดเลยหรือยังไงฮะให้แม่ช่วยทำอะไรบ้างหรือเปล่าล่ะ
ได้ค่ะ มาเลย
หืม
นั่งตรงนี้ แล้วคอยเช็คดูอย่างเพลิดเพลิน
โอ้ยให้ทำอะไรเนี่ย <laughs> เจสซี่จำได้หรือเปล่า ตอนลูกแต่งงานกับนาเรนดาพวกเรานะไม่ได้อยู่สบายกันเหมือนอย่างตอนนี้ ก็เลยไม่ได้มีอะไรมาก แต่พ่อเทวาประทานพรให้เรา ลูกชายของแม่ก็หาเงินได้มากขึ้น แม่พอใจแล้วล่ะ เพียงเท่านี้แม่ก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
มักน้อยจริงๆเลยนะคะคุณแม่ อย่างที่หนูบอก อยากได้อะไรก็สั่ง งานแต่งของวิเรนดาที่แม่หวังเอาไว้ จะต้องเรียบร้อยแน่นอนค่ะ
เจสซี่แม่น่ะนะ มีความสุขมากเลยล่ะ แม่ยอมรับนะว่าตอนแรกแม่ก็รู้สึกกลัว รู้มะ ยิ่งผู้คนข้างนอกมองเห็นว่าเรามีความสุขมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งอิจฉาเรา แม่อยากให้เราตั้งใจทำทุกอย่าง อย่าให้ใครเข้ามาตำหนิเราในวันสำคัญนี้ได้นะ
อืม แม่คะช่วยหนูหน่อย แม่ช่วยเชิญญาติญาติแล้วก็บรรดาเพื่อนๆของหนู แล้วก็เพื่อนบ้านของเรามาทานมื้อเที่ยงที่บ้านได้ไหมคะ
<laughs> ได้สิจ๊ะ
ส่วนคุณอายังไงก็มาอยู่แล้วล่ะ
<laughs> ได้
งานแต่งแบบนี้คุณอาคงไม่พลาดแน่นอนค่ะ อะไรกัน มีใครในบ้านนี้จะแต่งงานกันเหรอจ๊ะ
ที่นี่กำลังจะมีงานแต่งนะสิวิเรนดากำลังจะแต่งงานไงจ๊ะอีกสิบเก้าวันงานแต่งจะถูกจัดขึ้นที่นี่แล้วจ๊ะ
คุณนายคะ อีกสิบเก้าวันเองเหรอ
ใช่มันเร่งด่วนไปหน่อยนะ
โอ้ย
<laughs>
สวิตาเธอยินดีกับพวกเราใช่ไหมใช่หรือเปล่ามากอดทีซิอุ้ยแน่นอน <laughs> อ๋อก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ
คุณนาย เทวาตอบรับคำขอแล้ว คุณวิเรนดาได้เจอคนดี ให้ฉันกินขนมบูชางานคุณวิเรนดานะคะ ฉันจะได้โชคดี งานแต่งของฉันจะได้มีแต่เรื่องดีๆค่ะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะงานแต่งเธอก็จะจัดหลังงานแต่งวิเรนดาไม่กี่วันเองนี่นะ ร้ายนักนะน้องสะใภ้เธอน่ะ แม่สามีของฉันสมควรได้สะใภ้อย่างนี้เพื่อจะได้บทเรียนขึ้นมาบ้าง
เฮ้ย เขาไม่ได้ทำอะไรให้เธอสักหน่อยนี่
วันๆเอาแต่โอลูก ไม่เห็นฉันอยู่ในสายตาเลยวันนี้สามีก็ไม่อยู่อีกเธอใช้งานฉันจนหัวฟูไปหมดเลย วันนี้เขาออกไปหาหมอออกไปเจอญาติๆด้วยแล้วก็ทำธุระให้ที่บ้าน
อ๋อ นี่หมายความว่าที่ไปสวดมนต์มาไม่ได้ผลเหรอฮะ <laughs>
เทวาอย่าเป็นใจให้แม่สามีฉันความศักดิ์สิทธิ์นั่นไม่มีจริงหรอก
แต่ก็ยังมีเรื่องดีนะเธอควรขอบคุณสามีตัวเองที่เขาดีกับเธอ
เหรอ จะบ้าตายพูดจาประหลาดมากฉันเริ่มระแวงแล้วเนี่ย วันๆฉันถูกบ่นจนหูดับไปหมดแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเธอจะไปที่ร้านตัดเสื้อใช่หรือเปล่าล่ะ
อืม
ฉันตัดชุดไว้ที่นั่นจะใส่ไปงานแต่งบ้านเธอ
อ๋ออ๋อ
ฉันต้องสวยจัดเต็มที่สุด พี่คะช่วยปั่นให้เร็วหน่อยได้หรือเปล่าคะ
อุ๊ยดาว โอ๊ย
เจสซี่กินอะไรหรือยังจ๊ะ
ยังเลยค่ะแม่
อันนี้วิเรนดากินมื้อเช้าแล้วออกไปทำงานแล้วห่อข้าวไปด้วยแม่ก็กินแล้วลูกน่ะกินบ้างเถอะ
เดี๋ยวกินค่ะ
ทำไมถึงเตรียมอาหารคนเดียววิ่งง่วนอยู่ในครัวทำไมไม่เรียกราณีมาช่วยทำคนเดียวทำไม
ช่างเถอะค่ะแม่เธอทำงานไปเยอะแล้วนะเรียกมาช่วยก็กวนใจเปล่าๆแม่คะช่วยหั่นอัลมอนด์สำหรับคีได้ไหมคะ
อ๋อได้ได้
เขาคงจะใกล้มาถึงแล้วล่ะ โอ๊ยแม่คะ อาเขาไปไหนอะ
น่าจะกำลังมาเดี๋ยวคงมาถึงนะ
ค่ะแม่
อ่ะน้องชายจอดตรงนี้อ่ะจอดเลยจอดเลย
โอ้ โอ้ อ่า
โอ้ ย
เอ้ยทำไมแม่ไม่บอกก่อนว่าเราต้องนั่งสามล้อเข้ามาที่นี่
โอ้ย เราไม่ได้รวยนะอย่ามาหัวสูงไปหน่อยเลยเดี๋ยวแม่จ่ายเงินก่อนเอานี่น้องชายเอาเงินไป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 
อันนี้มาตั้งไกลให้แค่นี้เองเหรอ
ระยะทางแค่นี้เองนะน้องชายนั่งมายังไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำ
ยี่สิบนาทีต่างหากไม่ใช่สองนาที
นี่เงียบไปเลยนะนี่น้องชายเท่านั้นก็พอแล้ว
ผมขอสักยี่สิบรูปีเถอะ
สองคนตรงไหนอ่ะ นี่นั่งมาแค่คนเดียวเองนะคะนี่มันเด็กนะเนี่ยลองดูสิคะเราต้องไปเตรียมตัวก่อนแขกมาถึงนะรีบเข้าไปก่อนเลยปะ
เอ้ย ให้พี่เขาอีกสักห้ารูปีเถอะครับ
เห็นใจผมเถอะครับ
อืมทำไมล่ะน้องชายไม่ได้ขับรถดีสักเท่าไหร่เลยนะกระโดดกระเด้งมาตลอดทางเลยเนี่ยหลังของฉันก็ระบมไปหมดแล้วนะ โอ้ ดูเหมือนจะเคี่ยวมากเลยละสินะ อ่ะ
อ่า
อ่ะเอาไปนี่รูปีเดียวก็พอนะไปหานมกินซะเข้าบ้านกัน
ขอบคุณ
โอ้ขี้เหนียวจริง
ยกของออกมาลูก เรายังไม่ได้ทานมื้อเที่ยงเลยเดี๋ยวเข้าไปกินเจสซี่คงทำอาหารไว้
อืม
เอ้าไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร
อ๋อสุดยอดเลย เยี่ยมมากค่ะ
อาจ้า
ผมขอไปตรง
เชิญ
อาจ้าจ้า
โน้นก่อนนะ
ค่ะ อ่ากินเลยค่ะ
อยากให้เธอด้วยสิอะ
อืม
อ่า
ยกมาเลยยกมาเลยแบ่งกันให้ครบนะทางนี้
นี่ค่ะวางเลย
อ่านี่ค่ะ
ด้วยจ้ะอ่านี่อ่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณนะคะ
ราณี
อ่ะลองกินอันนี้ดูสิคะ
มา
อืมอัน
เออค่ะค่ะ
<laughs> มานี่
นี้อ่ะ
ราณี
เออค่ะ
นี่
โอ้อุ๊ย
โถเอ้ยรีบกินเลยค่ะแม่
อ๋อฮะอ้าวแม่ด้วย
อ๋อ อันนี้
อ่ะกินเลย
เหรอ
ก็อร่อยนะคะ
กินเดี๋ยวนี้
อ่าได้เดี๋ยวแม่ค่อยรอกินพร้อม
กินเลยนะ
อืมดี
ลูกก็ได้
คะ
เลยค่ะ
ค่ะกินเยอะๆนะคะ
อันนี้กินรองท้องไปก่อน
<laughs>
อ่าเอา
นะโอเค
อืม
ด้านมาให้หน่อย
นะ
รสชาติดีค่ะ
อ่านี่ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ่านี่ค่ะได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อพอแล้วละค่ะ
<laughs> คุณอาคะหนูทำมาให้อาพิเศษเลยนะ
อ๋อ เอางั้นขอเพิ่มอีกทีแล้วกันนะ
โอ้ขอแก้วหนึ่ง
โอ้อุ๊ย โถ
จ้ะ
อีกนิดนะ
อ๋อจ้ะลูก
<laughs> เอาเลยเอาเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ฮะ คุณเจสซี่คะ
อุ๊ยอะไร
คุณเจสซี่คะ
ฮะเออ
คืออะไร
เกิดอะไรขึ้นไปดูหน่อยสิ
ใครเป็นอะไร ไปดูสิ
เออ
อุ๊ย
อ้าว
คุณเจส
อุ๊ยตายแล้ว
เจสซี่
ซี่
อุ๊ย
เกิดอะไร
พี่เจสซี่
เจสซี่เจสซี่
ขึ้นเจสซี่
อุ๊ยตายแล้วเจสซี่
เป็นลมไปแล้วอุ๊ยอะไรเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
เป็นลมเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
คุณคะขอน้ำหน่อยรานี่นี่
อุ๊ยตายแล้ว
เป็น
หลบไป
ไหว
ลมได้ยังไง
อย่ามุงเธอต้องการ
ไหม
อ่ะหลบหลบหลบ
อากาศหายใจ
เจสซี่เจสซี่
เจสซี่เรียก
เจสซี่ก่อน
เป็นไงบ้าง
รถพยาบาลมาหน่อย
เจสซี่
เจสซี่
เร็ว
เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะไม่เป็นไร
ไหวไหม
เป็นอะไร
หรอก
อุ๊ยตายแล้ว
หรือเปล่าจ๊ะเจสซี่
มียาดมไหม
เจสซี่ไหมคะ